ตรายโยตีนัททัศนบนาคจันทร์
ได้ก็จะได้มอบให้กับการสองรูปนะครับในการเจริญพุทธมนต์ในวันนี้คณะสงฆ์พร้อมท่านประธานฝ่าย
อะระหังสัมมาสัม
ก็อาจารย์นำมาได้ถวายกับสิ่งครับ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิสิกขาปะทังสมาธิยามิปะทังสมาธิยามิ
สุราเม
ภาเวสะโพสุขะตัสสะละตานาตายะโพเรสะสุมาโน
ปรารภเหตุในวันเกิดนะครับได้ทำบุญกองทุนตรงนี้โดยมีพุทธมนต์ตอนนี้อยู่ในช่วงทานามัย
ขอเจริญพรท่านปฏิกรเอี่ยมสะอาดท่านนายอำเภอไชยปราการ แล้วก็คุณโยมท่านผู้การนพรัตน์นพนาคจันทร์นาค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 
หมดใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ ไม่มีหมดนะครับ สาธุบุญสำเร็จแล้วนะครับ
มาทางนี้บ้างครับ
บุญสำเร็จแล้วนะครับ
อ่าอุทยานนี่นะ
เป็นภาพแห่งความปลื้มปิตินะครับอันนโพพระโตปิติของพระคุณนะครับเนาะจงเป็นอาสาธุครับครับเป็นน้องเรียกศรีจารวัตรแล้วก็เป็นบุคคลที่ทำประโยชน์กับสังคมนะครับเราป่าไม่แลกน้ำนะครับปลูกป่าคืนธรรมชาติให้กับแผ่นดินปลูกไม่พอครับ ยังให้หน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับ ในการประคับประคองกระทั่งเติบใหญ่นะครับ เพื่อจะคืน.